สวัสดีครับผมริส วิชญพงศ์นะครับ
ค่ะหนูอลิศ ธนัชศลักษณ์ค่ะ
อ๋อครับเอออยากจะถามเกี่ยวกับละครที่ผ่านมาเรื่องพยัคฆ์ยี่เกอะเป็นไงบ้างเรื่องแรกเป็นไงบ้าง
ก็เรื่องแรกก็อย่างแรกเลยก็สนุกครับสนุกการทำงานสนุกแล้วก็ไหลลื่น smooth นักแสดงทุกคนช่วยกันครับช่วยกันในเรื่องของการแสดงในเรื่องของลิเกคิวบูทุกคนก็จะช่วยกันแล้วก็มีความตื่นเต้นเพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกของของเราทั้งสองคนครับของเราทั้งสองคน
อืมแล้วน้องอลิสล่ะ
ค่ะก็หนูก็ happy มากๆเลยค่ะเพราะว่าตอนที่แบบว่าไปกองละครใช่ไหมคะพี่ๆแล้วก็แบบว่าทุกคนก็คือใจดีมากๆค่ะค่ะก็แล้วตอนลองลิเกหรือว่าคิวบูก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของหนูด้วยค่ะ
แกล้ง
แล้วคิดว่ายากไหมเล่นละครนี่คิดว่ายากไหม
คิดว่าก็ยากอยู่ค่ะ
ก็ของผมในช่วงแรกนะฮะรู้สึกทำไม่ได้มันก็เลยเกิดความเครียดพอเครียดแล้วเนี่ยเราก็เราก็จะไม่อยากคุยกับใครเราก็จะจะจดจ่ออยู่แต่กับบทนั่งอยู่ที่ของเราอย่างเนี้ยแต่พอหลังๆที่เราเริ่มทำได้แล้วมันก็เกิดเป็นการสนุกครับเรากล้าเล่นกับคนอื่นมากขึ้นกล้าคุยกล้าเสนอมันก็ทำให้สนุกแล้วก็ทำให้ละครไหลลื่นง่ายขึ้นครับ
อืมแล้วทีมงานเพื่อนร่วมงานของโคลิเซียมเป็นยังไงบ้าง
โอ้ทีมงานของโคลิเซียมแล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนทุกคนน่ารักมากครับทุกคนโอเคแล้วก็ทุกคนดีมากช่วยกันทุกอย่างครับ
อืมแล้ว location ถ่ายทำมันชอบไหมพี่
location ส่วนตัวผมนี่ผมบอกว่าชอบชอบมากเพราะชอบป่าชอบเขาชอบแม่น้ำแต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ค่ะก็ตอนที่หนูไปที่พักหนูก็รู้สึกง่วงตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็แต่หนูชอบวิวมากเลยนะคะเวลาไปการทีไรก็จะแบบว่ามีป่ามีแม่น้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็ชอบไปเล่นน้ำอยู่ค่ะ
อืมแล้วแล้ว feedback เป็นไงบ้างหลังจากละครออกอากาศไปแล้วจบไปแล้ว
feedback หลัง
ดีเลย
อ๋อก็ดีครับมีคนทักพระเอกลิเกบุญเอกอะไรเนี้ยเขามีคนทักคนถาม
แล้วระหว่างเล่นละครกับลิเกแยกแยกแยกยังไงแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างแตกต่างกันมากครับแตกต่างกันมากเพราะว่าเหมือนละครเนี่ยเราใช้เสียงในการพูดปกติแต่ว่าพอพอเล่นลิเกแล้วอะเราอาจจะต้องใช้ศัพท์เฉพาะแล้วก็มีการร้องลิเกเข้ามาด้วยมันเลยทำให้ยากกว่าการเล่นละครแล้วสองอย่างเนี้ยมารวมกัน
อืมน้องอลิสล่ะร้องเพลงกับเล่นลิเก
ค่ะก็
เออ
สำหรับหนูนะคะคิดว่าแบบว่าบูยากสุดสำหรับหนูค่ะเพราะว่าเวลาบูใช่ไหมคะมันก็ต้องแบบว่าใช้แขนใช้ขาแล้วแบบว่าถ้าไม่ได้พี่แก้มก็คือหนูก็บูไม่สวยเลยค่ะเพราะว่า
เล่นละคร
อ๋อแล้วคือตอนตอนเดินนี่ไม่ใช่แขนไม่ใช่ขา
พี่แก้มจะ ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะก็นั่นแหละค่ะแล้วก็ตอนรำนะคะตอนแรกหนูก็รำไม่ได้เลยค่ะมือหนูเป็นแบบตรงมากๆค่ะตอนนี้ก็ดีขึ้นมานิดนึงค่ะ
อืมแล้วแล้วตอนนี้มีละครทั้งสองคนน่ะละครเรื่องใหม่อะไรมีกันไว้บ้างไหม
ยังไง
ละครน่ะมี
อ๋อของลิศนะครับตอนนี้ก็กำลังถ่ายแคนสองแผ่นดินอยู่ครับ เป็นของคุณอาฉลองครับคุณอาฉลองภักดีวิจิตรกำกับด้วยตัวเองครับ
บูแนวบู
บูระห่ำสนั่น
ชอบไหมชอบไหม
ทั้งเรื่องครับเรื่องนี้ชอบมากครับแนวบู
เพราะว่าพยัคฆ์ยี่เกก็บูเหมือนกัน
บูเหมือนกันแต่ว่าพยัคฆ์ยี่เกนี่ต้องขอบคุณคุณอาทองก้อนครับ ที่ให้วิชาพวกเรามาแล้วสามารถเวลาไปทำงานกับกองอื่นอย่างเนี้ย มันสามารถทำได้ง่ายขึ้น
อืมแล้วน้องอลิสล่ะยังอยากเล่นละครอะไรอีก
ค่ะหนูก็ชอบเล่นละครมากๆแล้วก็อยากเล่นละครต่อไปมากๆเลยค่ะ
อืมโอเคก็ก็ยังไงก็มีอะไรจะฝากผลงานให้ติดตามเพิ่ม
ค่ะก็หนูขอฝากผลงานนะคะคอนเสิร์ตของคุณครูชรินนะคะที่กำลังจะถึงแล้วค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะพยัคฆ์ยี่เกค่ะที่จบลงไปแล้วสามารถดูย้อนได้ค่ะ
ผลงานของน้องอลิศ
ครับผมก็ขอฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในการถ่ายทำแคนสองแผ่นดิน ทางช่อง เจ็ด เอส ดี แล้วก็ใครที่อยากติดตามชีวิตประจำวัน ติดตามผมได้ที่ ไอ จี list underscore วิเชียพงศ์แล้วก็ TikTok list underscore วิเชียพงศ์ครับ
อ๋อ เออแล้วน้องอลิสล่ะติดตามได้ทางไหนบ้าง
ค่ะของหนูก็ อลิศ underscore ธนัชศลักษณ์ค่ะส่วนใน TikTok ก็ อลิส underscore army ค่ะ
ก็ส่วนใครที่อยากติดตามข่าวบันเทิงนะครับก็ติดตามได้ที่ event96 ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะครับ
ค่ะแล้วก็เว็บไซต์สมาคมนักข่าวบันเทิงค่ะ